คุณคะคุณจะเล่าเคสหนึ่งให้ฟังเคสของพี่ผู้ นะคะขออนุญาตเล่าเพราะพี่ผู้อนุญาตให้เล่า พี่ผู้เนี่ยแกเป็นก้อนที่หน้าท้องแล้วหมอค่ะบอกว่าต้องผ่าตัดด่วน เป็นก้อนเลยใหญ่มากนะคะทุกคนหมอบอกว่าแล้วแกเจ็บแกปวดหมอบอกว่าต้องผ่าตัด ทีนี้ พอดูคิวด้วยความเป็นของรัฐบาลต้องต่อคิวต้องดูคิวต้องดูใบนัดหมอก็นัดประมาณหนึ่งหรือสามเดือนไม่แน่ใจแล้วก้อนมันใหญ่อะทุกคนแกก็เจ็บแกก็แบบปวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเลือดออกอะไรประมาณเนี้ยค่ะทีนี้ในระหว่างที่ รอนัดผ่านะคะแล้วแกก็บอกครูว่าครูคะต้องกินแบบไหนคะเพราะว่าหมอน่ะนัดวันนี้วันนี้วันนี้ แล้วแกก็ไปทักถามแม่ทีมด้วยนะคะ ตาลเป็นไมเกรนมานานมากยังหายเห็นไหมคะทุกคน แล้วเสร็จแล้วพี่ผู้อะค่ะครูก็เลยแนะนำพี่ผู้ว่าพี่ผู้งั้นพี่ผู้อะ กินอัดเลยนะอัดเลย ทุกคนคำว่าอัดน่ะต่อให้อัดยังไงมันก็ไม่เกินโดสเข้าใจไหมเพราะมันสมุนไพรสิบเอ็ดชนิดมันมีโดสละนิดละหน่อยละนิดละหน่อยละนิดละหน่อย เข้าใจไหมมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหรักษาภายในสามวันสิบวันไม่ใช่ค่ะทุกคน ปรากฏว่า แม่เจ้าทุกคนในวันที่พี่ผู้ไปผ่า นะคะ ขึ้นขาอย่างปุ๊บ ขึ้นแล้วนะขึ้นขาอย่างแล้วเตรียมพร้อมจะเอาอุปกรณ์เข้าไปผ่าตัดเอาก้อนออกไปตรวจแล้ว ทุกคน ปรากฏว่าหมอหาก้อนไม่เจอ หมอหาก้อนไม่เจอ พี่หนุ่มเคยเดินขาเป๋จากหมอนรองกระดูกตอนนี้กินซาแคปเดินได้ปกติเห็นไหมทุกคน เนี่ยเขามีหลักฐานคนตัวเป็นๆเยอะแยะมากมายที่เขายินดีที่จะให้ข้อมูล